What I eat in a week นะคะ
อร่อยอ่ะ
หนึ่งสองสามจานกินสามรอบในหนึ่งอาทิตย์ สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป What I eat in a week นะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่ทุกคนนะคะขอมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้อาจจะมีอะไรแปลกไปนิดหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เบลทำตาด้วยนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวเบลจะมาทำคลิปบอกเรื่องทำตาอีกทีว่าทำไมถึงทำบาบาบาอะไรอย่างนี้ ก็บอกไว้ก่อนเผื่อทุกคนแบบตกใจพี่เบลไปทำอะไรมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม What I eat กันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เรามากินมื้อเช้าที่ร้าน Wheat and Meat เป็นแบบร้านแซนด์วิชอร่อยมาก แถวแถวบ้านเบลเอง
หนึ่งสองสามจาน อืม อร่อยไหม อร่อยแล้วอร่อยมาก อร่อยมากๆร้านนี้ เฮ้ยเธอถ้าเรามาช้ากว่านี้ต้องรอคิวโอ้โห
ดีนะนิดเดียว
อันนี้เป็นมันไฟอ่ะ
ทุกคนคือเรามาร้านเนี้ยเราแบบเขาไม่ให้เราสั่งบันนี่สองตัว
อุตส่าห์จะสั่งสองตัวแบบ
เศร้าอ่ะคือสาเตรียมมือมาเขย่า
เขย่าตัวเดียวก็ได้ผัดกันเขย่าไหมเธอ
เข้าไปกันได้ ฝาก
ฝากคนตัดนะคะ
อินเสิร์ตมาเขย่าด้วยกัน
อยากเขย่ากระต่ายสองคน
แต่ว่าลำบากผมอีกแล้วค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ตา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  น่ารักอ่ะ ล็อกวันนี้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 เออ
โอ้ แต่หน้ามันเหมือนจะเงิกอะ เธอดูก่อน เธออยากเห็นกระต่ายบินอะ
คือเราเขย่าจนขาหน้า ขาหน้ามันขาดแล้วเธอ
น้องทำงานหนักมาก
อร่อยอ่ะ
จริง
มันหวานนัวๆเนื้อน้องนวลเนียนมาก
เนื้อน้องแน่นอยู่นะ มาช้าอีกนิดนึงก็หมดแล้ว
โซเอา มาช้าไม่ได้กินนะคะ ไอโทกิพุดดิ้งเหมือนเขาน่าจะมีจำกัดต่อวัน
น่าจะหมดแบบประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะ
เออใช
ตอนเรามาบ่ายบ่ายโมงบ่ายสอง
่ จริงหมดแล้วอ่ะ แล้ววันธรรมดาด้วยนะ
อ๋อมาม่า เหมือนมาม่าไทยเลยอะเส้นอะ
ตอนแรกไม่หิวเท่าไหร่ ตอนนี้หิวมากแล้ว
เริ่มละอยู่ดีก็หิวขึ้นมาทันที
ทุกคนเบลกินมาตั้งนานเบลมันลืมกดอัด
BeBell ก็คือบีเบล
อืม อันนี้อร่อยมากเฟรนช์ฟราย บะหมี่กึ่งก็อร่อยมาก อร่อยแบบ ยังไม่ได้กินทาโก้เลยเพราะพี่เบลยัง move on จากอันนี้ไม่ได้
ที่ร้านทาโก้
ค่ะ
บีเบล love รามยอน
รสชาติเหมือนแบบเป็ดพะโล้อ่ะ อืม อร่อย ข้างหน้าเจอปะ อันนี้เหรอ เจอเยอะปะ แต่อันนี้อร่อยสุด เป็นไฟ
เหมือนกัน ให้เป็นไฟอันดับวัน
เป็นไอติมโปรดของเบลกับ Ciizee ของเบลสั่งเป็นไซส์ M นะคะ สีรสรสอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่ว่าเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อันนี้น่าจะเป็น feel แบบรสสายไหม อืม วันนี้เรามากินคาเฟ่ก่อนไปกินข้าวนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก
ใช่ไม่รู้คิดถูกคิดผิดที่มากินอันนี้ก็
เยอะแบบ แต่เหมือนคาเฟ่เนี่ยมันดังมากทุกคน แล้วตอนแรกที่เราเจออะเบลก็ไม่รู้ว่ามันดังขนาดนี้ แล้วพอเมื่อวานนั่ง search กันก็คือ
ไอบึมาแล้วก็แบบมีถ่ายรายการ
มัน เหมือนที่นี่เขาจะเป็นแบบ interior แบบดีอะทุกคน
ใช่ decoration เขาถึงมากอะแบบมาเรารู้สึกแบบเชื่อว่าแบบที่นี่แบบเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือแบบว่ามีดารามานะคะ เขาก็มาเซ็นลายเซ็นตรงนี้ เล่นได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ไซซีเล่นไป
ใช่นี่เราจะเล่นเพลง
เล่นได้เหรอ
ช้างช้างช้าง อุ้ยได้แค่นี้
ว้า อ๋อ นี่ของไซซีไอซ์อเมริกาโน่
ใช
ส่วนเบ่ลสั่งอะไรไม่รู้ เอสเปรสโซ่อะไรสักอย่าง
มันเป็นเมนู signature ของที่นี่เป็นครีม
เรียนรู้มา
อ่านเมื่อกี้
<laughs> นี่เป็นชีสเค้กของที่นี่นะคะ
มันต้องมีมีช้อนนะ จะคนหรือจะกินหั่นครีมถ้ากินหั่นก็คือยกซดเข้าไป
ครีมอร่อยมาก เป็นดาร์กช็อกโกแลต
ทีรามิสุ
พอคนแล้วอร่อยมาก
แนวฉันเลยอ่ะ
อืมขมแล้วแบบมันนัว ไม่ขมเลย อร่อย ชีสเค้ก มันแน่นๆหนึบๆอร่อย
แน่น
แน่นหนึบ ทุกคนคะเรามากินร้านมิชลินที่มันแบบ เป็นเกี๊ยวอาหารจีนนะคะ ได้มิชลินด้วย ก็เบลเคยเห็นแบบยูทูบเบอร์คนญี่ปุ่นมากินแต่เบลไม่เคยมากินนะคะ แต่ว่าไซซีเคยมากินไซซีบอกว่า อร่อย
หอมมากอ่ะ สุดแสนเลย
อืม
อะไรอะไรอยากอยากฟังด้วยอยากฟังด้วย
อร่อย เดี๋ยวก่อน
믹스 어디신가요?
네, 여기요. 감사합니다.
มีไส้อะไรบ้างอ่ะ อ้าวแล้วไม่จันเหรอ หนึ่งสองสามจาน เห็นไหม
สั่งโหโลที่เราไม่ได้กิน
อู้
อร่อย อันนี้อร่อย
ไม่ต้องเต้นท่าอะไรนะอะไรวะ
ท่านี้ท่านี้ท่านี้
อันนี้เบลสอนท่าประจำคนเกาหลี
คนเกาหลีชอบเต้นอย่างนี้
แต่ถ้าผู้หญิงก็เต้นอย่างนี้
<laughs>
นี่ เอาไหนก่อนซอส
อะซอส
ซอส
อืม
เด้ เลยเหรอพี่มิวมา
อืม
โอเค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 
นุ่มมาก
อืม
อร่อย
มันมีเกลือ
เกลือก็อร่อย อืม อร่อย
ดีมากเลยอ่ะ เพลงอ่ะดีมาก
จริง อันนี้คือขนมปังร้านโปรดของเบลนะคะ อร่อยมาก มันจะมีไส้นูเทลล่าที่ชอบกินมาก
โอ้นี่อะไรนี่
อร่อยมาก
อืมยำ
อร่อย ร้านโปรดเบล ไม่รู้ร้านโปรดหรือเปล่ามันจะมีหลายร้านแต่ว่าขนมอันเนี้ยอร่อย <laughs> อร่อยมาก
ดูทำได้อร่อย เฮ้ยเค้กน่ากินมากมันจะเป็นเค้กที่แบบเขาจะตักตักให้อ่ะทุกคนเราก็
อ๋อนี่ไงช่างช่าง ช่างช่าง
ได้ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเอากล่องมา
อุ้ยนี่ไงเขาจะตักแบบนี้
แล้วก็ชั่งน้ำหนักตรงนี้ ร้อยห้าสิบเป๊ะอุ้ยเขาเก่งมากทำได้ไงวะเป๊ะมากอ่ะ จัน อุ้ยนี่ not bad อ่ะกาแฟร้านนี้โอเคหนึ่งสองสามจัน อืม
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 เข้มข้นมาก
อืม อร่อยอ่ะ
เราสั่งเป็นหมูสามชั้นไก่
ใช่ไก่อยู่นี่ปะนี่ไก่ อุ้ยน่าอีสนะเธอ
เริ่มเลย เหมือนปลาหมึกมันจะใหญ่กว่าปะ ปลาหมึกแบบกรุบกรุบ ซัมกับไซแบบซัมกับไซอ่ะ เราสั่งข้าวผัดมีชีสนะคะ ชีสจุกจุก
อนาจูเซ่
จาน
จาน
อร่อยอ่ะ
มากิน โยเกิร์ต น่ารักมาก มีสีฟ้าสีโปรดของเรา อืม มันเป็นโยเกิร์ตที่ยังมีความหวานอยู่
ฉันว่ากินที่อร่อยตอนที่กินนะ
วานิลากินยัง
ยังไม่เคยกิน
ฉันจะลองวานิลา
โอเค ใช่ เดี๋ยวกินได้เลย
หวานหวานไม่ชอบกินหวานแนะนำชาเขียว
อืม
แต่ถ้าชอบกินแบบหวานหวานนมนมก็อันนี้
เรามากินตักคาบีกันนะคะ เป็น มื้อเช้า มันจะมีให้เลือกเส้นแบบว่าเป็นเส้นรามยอนหรือว่าเป็นเส้นอะไรสักอย่างอ่ะ ของเกาหลีอ่ะ ฉันเลือกเป็นอันเนี้ย
อันนี้สั่งเป็นรามยอนนะคะ
อืม
อืม อืม
เรามากินร้านนี้อีกแล้วนะคะ คนนี้ร้านเค้กคนเยอะมาก ร้อยกรัม อันนี้ก็หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็อเมริกาโน่นะคะ อืม อร่อยปะ อร่อยมากเลยช็อกโกแลตอะ มันเข้มข้นอะ เพราะว่าช็อกโกแลตอร่อย อร่อยมาก เกลี้ยง
เจ็ดนาทีหมด
เจ็ดนาทีหมด
ไม่ถึงสิบนาที อร่อยมาก อร่อยเกิน
เรามากินข้าวเย็นนะคะ
ข้าว ข้าวมืด ข้าวดึก
ข้าวมืด มืดจริงดูดูไฟ
คือวันเนี้ยช็อปจนแบบ
ไม่ได้
ลืมกินข้าวอ่ะ
ใช่
เราต้องเขย่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จอะ ผลัดกันเขย่าผลัดกันออกกำลังกายผลัดกัน cardio
ข้าวที่ไอรีนผสมให้ เมนูเยอะมาก อืม หนาวมาก แต่ว่า เฮ้ย เอาไซส์เล็กก็พอ พอได้ เฮ้ย มันไม่เย็นแมวมิ้นเถื่อ
หนาวมากแต่ว่ามา
โอ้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 
กินไอติม
คุกกี้คีไหมคุกกี้คีไหม
อ่าโอเค
เช็คด้วยว่าครบหรือเปล่า
มาแล้ว
เนี่ยนะสองร้อยบาท
เดีย สองร้อยบาท ห้าบาท
ห้าบาทจัน
กัน
ชิมไหมเพื่อไอริน
ห้าบาทเลยนะเว้ย
เชียร์ห้าบาทเลยเหรอวะ
ไม่น่าทักเลยอะเริ่มคิดแล้วว่านี่กินแก้วที่สองของทริปนี้แล้ว
โอ้โหสองร้อยบาท
สี่ร้อยบาทแล้วอะ
จริง ไม่น่าทักเลยไอรีน
จริง
อุ้ยอุ๊ย
ทุกเม็ดมีค่า อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์
ของเธอหายไปแล้วศูนย์จุดหนึ่ง
ทิ้งเลยเหรอ
ทุกคนเรามากินชาบูร้านที่เบลมาถ่ายคลิปประมาณสองรอบได้แล้ว
หรอ
ใช่ เพราะฉันมากินบ่อยเวลาเนี่ย เออ
คนเกาหลีเขานับว่าข้าวผัดกับก๋วยเตี๋ยวหลังอาหารคือของหวาน
อันเดของหวานคือของหวานแต่นี่เป็นของคาวค่ะเราอีสแล้วเราไปจบของหวานอีกทีนึงค่ะ
<laughs> inner
ไม่ได้ หนึ่งสองสามจันจัน
ไซซีพามากินร้านโปรดไซซี
อร่อยมากคือมันไม่เหมือนที่อื่นแป้งไม่เหมือนที่อื่น
มาดูกัน
หรือว่าที่ไทยอาจจะมีแต่ฉันไม่รู้ เคยกินแค่ที่นี่
กรอบมาก
แต่ไม่ได้กรอบแบบเคฟที่บ้านเรานะ
อร่อย
ให้ผ่านไหมร้านนี้ ถ้าประเทศไทยมีรบกวนบอกพิกัดที่ไหนนะคะ ยังไม่เคยเจอเคฟไหนแบบนี้เลย
ตอนมื้อดึกกินพาเช่เพราะว่า คุณเขา request
ซีซีรักพอแชร์ รักมาก
ก่อนกลับ
ก่อนกลับจริง
หมายถึงฉันอะไม่ได้กลับเขาอะกลับ
<laughs> ดูสภาพเก็บของ
เก็บของแล้วจ้า
อืมไม่อยากกลับแล้วค่ะอยากอยู่ต่อ
มาอยู่นี่เลย <laughs> เอออย่าท้า
โอ้ เจอกันปีหน้า
<laughs> อืม อร่อย
เพราะว่าสุดๆเลยครับ
จริงๆฮวาแชมันอร่อยนะ
อืม
เห็นบางคนบอกไม่อร่อย
เพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ทำผิดวิธี
อืม
เขาใช้นมแล้วเขาผสมแยมสตรอเบอรี่
อืม
แล้วเขาผสมสไปซ์
สไปซ์เกาหลีด้วยนะเป็น cider
ไซไซเดอร์เกาหลี
ไม่ใช่สไปซ์บ้านเรา
เหมือนรสชาติมันจะแบบไม่เหมือนกันอะ เรามากินคาคาบิ
อันนี้จิ้มตัก
เออจิมตัก <laughs> เป็นครั้งแรกที่กินจิมดักบุฟเฟ่ต์ อืม อืม อร่อยมาก คือไร้สปาเกตตี้
วันนี้เราก็มากินร้านเค้กร้านเดิม อีกแล้ว Ciizee ชอบมาก ก็อร่อยไหมไม่รู้ก็กิน กินสามรอบในหนึ่งอาทิตย์แกแกว่าเวอร์ปะแบบสามรอบในหนึ่งอาทิตย์อะที่ฉันทำคลิปเนี้ยฉันกินร้านเนี้ยสามรอบอร่อยมาก
ตอนนี้ก็เป็นมื้อค่ำนะคะทุกคน เราสั่งเป็นทงคัตสึมากิน เดี๋ยวเบลจะกินอันนี้ อันนี้แบบว่าอร่อยมากนะคะ มันจะเป็นแบบว่าโยเกิร์ตฝั่งนี้แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบช็อกโกแลตคุกกี้อ่ะ โยเกิร์ตที่นี่แบบมันไม่ค่อยเปรี้ยวเดียวเบลชอบมันจะแบบติดหวานหน่อย อือมันเหมือนของหวานแล้วแบบช่วยเรื่องขับถ่ายด้วย อืม
간장치킨, 프라이드 치킨. 너 지금 혼자 있어?
ร้านนี้น่ารักมากแบบมากๆ อยู่ตรงซองซูนะคะ อันนี้คือมื้อแรกของเรา เราก็มาคาเฟ่เลยเพราะว่าไม่มีเวลากินข้าว อืม อันนี้คือชีสเค้กนะคะ เอ้ย
นี่คือชีสเค้ก
พาย อันนี้คือพาย มันเหมือนของคาวนิดนึงอ่ะ
มีแฮม
อืม มีแฮมข้างในมันมีแบบ เนี่ยเบคอน
แบบ ชาชา
เออ อร่อย ไม่ค่อยชีสเค้ก
ใช่ไหม
แต่เนื้อมันคล้ายชีสเค้ก
อืมแบบชาชา
อร่อย เราแยกกับแทมมี่แล้วเราก็มากินข้าวเย็นข้าวมื้อแรกที่จริงจังเป็นข้าวจริงจังนะคะ คือเบลสั่งเผ็ดธรรมดาแต่เบลว่ามันเผ็ดมากอยู่ ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือพริกหรือเปล่า Maybe อันนั้นน่าจะพริก อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะบ๊วยเหรอ อันเนี้ย เบลว่าเบลชอบของที่ไทยมากกว่าไม่รู้ทำไมเพราะว่ามันหวานกว่าหรือเปล่าไม่รู้